แปด คู่รักดาราคุกเข่าขอแต่งงาน เลื่อนสถานะเป็นคู่หมั้น พร้อมเตรียมเลื่อนขั้นเป็นคู่ชีวิต จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ ที่ตอนนี้ความรักของหนุ่มเจมส์และสาวโฟมก็สุกงอม จนพร้อมที่จะควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว เมื่อล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกเจ็ด หนุ่มเจมส์ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่าน ไอ จี ว่าได้ขอแฟนสาวแต่งงานเรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกกลางฟาร์มแกะ เผยโมเมนต์สวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายของแฟนสาว ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆดารา เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มเจมส์จิและสาวโฟมกันอย่างคับคั่ง แม็ควีรคณิต ประกาศข่าวดีคุกเข่าขอแต่งงานนางเอกสาววิววรรณรทเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ริมทะเลสาบในแคนาดา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เพิ่มความหวานฉ่ำ ขอเลื่อนสถานะเป็นคู่หมั้น พร้อมเตรียมเลื่อนขั้นเป็นคู่ชีวิต หลังคบหากันเป็นแฟนได้เพียงแค่ สิบ เดือน งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับวิววรรณรทและแม็ควีรคณิตกันเป็นจำนวนมาก อเล็กซ์เรนเดล และแฟนสาวนอกวงการ นามว่าเจนนี่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เรียบง่ายและน่ารัก แม้จะไม่ค่อยได้มีภาพหวานออกสื่อให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่ความสัมพันธ์กลับชุ่มฉ่ำและมีความสุขสุดๆ และล่าสุดหนุ่มอเล็กซ์ก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางสแกรมส่วนตัว เมื่อความรักสุกงอมจึงได้ตัดสินใจเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวเจนนี่แต่งงานในทริปเที่ยวต่างประเทศอย่างเรียบง่าย โดยเจ้าตัวนั้นได้เผยว่าหลังแต่งงานแล้วพร้อมมีลูกเลยทันที ชินชินวุฒิและแฟนสาวลิลลี่พันธิลา เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆนั้นเชียร์ให้ทั้งคู่แต่งงานกัน ล่าสุดไม่ปล่อยให้แฟนๆนั้นรอเก้อ เมื่อสาวลิลลี่ได้ประกาศข่าวดีผ่าน ไอ จี เมื่อหนุ่มชินชินวุฒิได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย งานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆและเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงกันเป็นจำนวนมาก พระพายละมิดา นางเอกสาวคนสวย ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวไปอีกคน หลังแฟนหนุ่มหนุนชนชนกชิดชอบ ลูกชายคนรองของคุณเนวินชิดชอบ ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอพระพายแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานถึง หก ปี ซึ่งบรรยากาศการขอแต่งงานนั้นอลังการมากๆเลยนะครับ เพราะฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์กลางสนามฟุตบอลช้างอารีนา สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จังหวัดบุรีรัมย์ ทำเอาเพื่อนและแฟนคลับที่ติดตามต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ออฟชนะพล พระเอกสุดหล่อที่ล่าสุดนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวฮาน่าลีวิสแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี โดยหนุ่มออฟได้โพสต์ภาพโมเมนต์ขอแฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลหวานฉ่ำ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงกันอย่างล้นหลาม อั๋นอัครพัฒน์และแฟนสาวขิงปริม แฟนสาวคนสวย ดีกรีรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันเจ็ด ได้ say yes ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปอีกคู่ เมื่อล่าสุดวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา หนุ่มอั๋นก็ได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวขิงปริม ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ริมทะเล โดยมีเพื่อนๆคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยาน งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยเลยครับ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวบีน้ำทิพย์และไฮโซฟุกสหวัฒน์แม้จะไม่ได้เปิดตัวออกสื่อ แต่ฝ่ายชายก็มักจะออกมาเผยโมเมนต์สวีทหวานให้ได้ติดตามกันทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สาวบีน้ำทิพย์ก็ได้ควงแขนไฮโซฟุก grand opening ครั้งแรก เปิดตัวกับสื่อพร้อมประกาศข่าวดี หลังฝ่ายชายได้สวมแหวนตีตาจอง ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ